ศรีเมืองพยาอุ้มลูกหนี มาเจอกับขุนนรงค์เข้าระหว่างทางครับ
โอ้เมียพี่
พี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร สงครามยิ่งใหญ่เมืองไทยต้องแย่คิดถึงก็แต่งข้างตัง พี่จึงหยิบผ้ายันมาสาธยาย วันนี้ต้องคลี่คลายบีบคั้น เพราะเกิดพักยิ่งใหญ่กลัวความตายมาแย่งหัวเลยฉีกแบ่งพยัน พยานสองผืนนี้ฟังให้ลูกให้ดีมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านบ้านเมราการ้องรีบไป
ใจเย็นๆนะพี่ใจเย็นๆด้วย
รีบไปเร็ว รีบไป
นี่นะครับทหารก็ล้อมเอาไว้นะครับ
ไป
เห็นเมีย
ลูกใครกันเนี่ย ตายแล้ว
ครับ
เกิดศึกกรุงอโยธยา ทุกคน วิ่งหนีเอาตัวรอด ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจที่มอบให้
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะ
วราวุฒิ สุดที่รักนะครับ
แหมถ้าไม่ได้รางวัลนี้ไม่รอดแน่นะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไอเด็กคนนี้ ล่วงตกกลางสมรภูมิรบ แต่คมหอกคมดาบไม่ระคายเคืองผิวหนังเลยแม้แต่น้อยอ๋อนี่ มันมีของดี มีผ้ายันสีแดงผูกติดข้อมือมาด้วย ถ้าขืนปล่อยไว้แบบเนี้ยเห็นทีว่าเด็กคนนี้ไม่รอดแน่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันฉันก็ไม่มีลูกไม่มีเมียจะเก็บเด็กคนนี้ไปเลี้ยงเอาไว้ตั้งชื่อว่าไอ้ยอดก็แล้วกันไอ้ยอดลูกพ่อ
ขุนด่านที่ก็เก็บเด็กมาเลี้ยงไว้ตั้งชื่อว่ายอดนะครับ
ไอ้เด็กคนนี้มีเสน่ห์ หรือ จะเป็น บุพเพลูกพ่อ สายใยผูกพัน ฉันก็มีมากพอ ไอ้ยิ่งจดจ่อ ยืนจ้อง พวกพม่า มันมาหมู่ โตขึ้นจะให้สู้ กับพม่า ฝากใครฝากผี เป็นที่พึ่งพา ไปอยู่แม่ลาน การองพ่อจะคอยเฝ้า ขัดเกลาฟูมฟักโตขึ้นจะให้พิทักษ์ขวานทอง
สี
ชีวิตมีเคราะห์ก็เพราะสงคราม สีเมืองแม่ช้ำกว่าใคร เป็นห่วงแต่ลูกกลัวถูกทำร้ายแม่ยืนหายใจ ไม่ลง ไม่ต้องร้องนะลูกนะ ลูกแม่ ลูก
ลูกหายไปหนึ่งคน
ลูกจะหายไปไหนหนึ่งคนนะ ลูกแม่ แม่ขอโทษความผิดฉันเอง ลูกเราหล่นหาย จะไปตามหา แต่ก็กลัวถูกฆ่า ทั้งคู่ เหลือลูกคนเดียว จะเลี้ยวดู ไม่ให้ อดสู้ ยังประสงค์ จะตั้งชื่อลูกตัว เพราะเป็นลูกชายเป็นสายเลือดไทย ชื่อทง
ชื่อธงครับ พาหนีไปอยู่บ้านแม่